ครับซึ่งในส่วนของพวกเราชาววิศวกรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่แม้ว่า ช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านก็จะเกษียณราชการขออนุญาตเข้าสู่พิธีการในช่วงพิธีมอบนะครับกับเรียนเป็นแรงงานไทยเป็นแรงงานประชาคมอาเซียน
ท่านผู้มีเกียรติคณะครูและผู้ปกครองที่เคารพงานช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานช่างก่อสร้าง รวมในงานพิธีฉลองพระชนม
ที่เข้ารับประกาศนียบัตรในวันนี้ครับผม อุตตากา นายธนพล อินจาระ นายเทิดเกียรติสุขกุล ทองพานิช ศรีสุข นาย
นายพุทธิพงศ์สุทธิวราเกียรติบุญญา เสริมสุข นายเรนแมร์ประสานถาวร
นายชัยพรอินจิ๋ว
ประกอบการงาน
มอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีปัจจุบัน มีความจำเป็นอย่างยิ่งบริกรชาวไทยทุกคนจะต้องน้อมนำไปถือ ปฏิบัติให้เกิดและต่อไปทางกัมพูชาออกไปเวียดนามคือถนนบายพาสที่เราเรียกเดิม ปัจจุบันกำลัง